สวัสดีค่ะ กิฟนะคะ จากช่อง EasyGroove Channel นะคะ วันนี้นะคะกิฟก็จะมาสอน intro นะคะในเพลง Wish นะคะของวง Blackbeans นะคะ เพลงนี้ก็มีคนขอเข้ามานะคะ เห็นว่าท่อน Intro part picking มันเพราะดีนะคะ ก็เลยหยิบเอามาให้เพื่อนๆได้ลองหัดเล่นกันดูนะคะ ก็อาจจะไม่ถูกต้อง 100% นะคะ แต่ก็อยากให้เพื่อนๆเอามาลองเล่นกันสนุกๆนะคะ ยังไงก็ใครที่มาดูช่องกิฟเป็นครั้งแรกนะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กิฟกันด้วยนะคะ ปุ่มจะอยู่ด้านล่างนะคะ ไปกดกันด้วยนะคะ ใครที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ติดท่อน intro นะคะ part แรกนะคะ ก็จะเป็นคอร์ด C นะคะ กิฟจะจับแบบนี้นะคะ โดยใช้นิ้วกลางนะคะ อยู่ที่สายที่ 5 ช่องที่ 3 แล้วก็นิ้วนางอยู่ที่สายที่ 3 ช่องที่ 2 แล้วก็นิ้วก้อยนะคะ สายที่ 1 ช่องที่ 3 นะคะ โดยที่กิฟจะเล่นนะคะ ใช้นิ้วโป้งนะคะ เล่นสายที่ 5 นิ้วกลางเล่นสาย 3 แล้วก็ นิ้วชี้เล่นสาย 3 นะคะ แล้วก็นิ้วกลางเล่นสาย 2 แล้วก็นิ้วนางเล่นสายที่ 1 นะคะ pattern นะคะจะเป็น 5 3 2 3 1 2 3 2 แบบนี้นะคะ เวลาเราเล่นนะคะ เราจะนับสายจากล่างขึ้นบนนะคะ เดี๋ยวกิฟจะขึ้นตัวเลขของสายที่เล่นให้นะคะ แนะนำว่าให้เพื่อนๆแคปเก็บเอาไว้แล้วก็เอาไปซ้อมนะคะ อีกทีหนึ่งนะคะ ต่อมาคอร์ด G นะคะ เราจะจับรูปแบบเดิมนะคะ เปลี่ยนแค่นิ้วกลางนะคะ เอื้อมไปแตะที่ สายที่3สายที่ 6 ช่องที่ 3 นะคะ แบบนี้นะคะ เล่น pattern เดิมเลยค่ะ เปลี่ยนแค่สายเบสนะคะ คือนิ้วโป้งนะคะ เป็น 6 3 2 3 1 2 3 2 แบบนี้นะคะ อีกทีนะคะ ต่อมาคอร์ด A minor นะคะ อันนี้ก็ไม่จับอีกแล้วนะคะ เล่นสายเบสพอนะคะ เป็นสายที่ 5 สายเปล่านะคะ pattern เหมือนเดิมเลยค่ะ เล่นง่ายมากๆ ต่อมานะคะ คอร์ดสุดท้ายนะคะ เป็นคอร์ด F นะคะ กิฟก็จับเป็น F major 7 แทนนะคะ แบบนี้นะคะ ไม่ตรงกับชาวบ้านเขาสักอันเลย <laughs> ก็เป็นโน้ตตัวแรกที่ออกมานะคะ จะเป็น Hammer on นะคะ สายที่ 3 ช่องที่ 2 นะคะ เอานิ้วกลางออกมาก่อนนะคะ Hammer on คือการดีดสายเปล่านะคะ แล้วก็ตบนิ้วเข้าอย่างนี้นะคะ เราจะเล่นเป็นสายที่ 3 2 3 1 นะคะ ประโยคที่ 2 ก็เป็น 2 3 2 เหมือนเดิมนะคะ อีกทีนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวมาลองเล่นช้าๆไปพร้อมๆกันดูนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ไม่เข้าใจตรงไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาถามกันได้นะคะ หรือว่าอยากให้กิฟสอนเพลงนี้ตีคอร์ดเพิ่มเติมก็บอกกันได้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กิฟกันด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ